ครับสวัสดีวันที่ 28 สิงหา 64 นะครับ ก็อันนี้ก็พี่แท็กซี่เข้ามา กับเลขไมล์403,000อาการก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับหัวฉีดแก๊สเสียหัวนึงเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะแต่ก็ยังประมาณนี้ครับ แก๊สนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวลองมา remap กันดูสิ ว่าก่อนและหลังจะเป็นยังไง เราขอท้าให้ลูกค้ามาพิสูจน์ได้เลยครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูก่อนและหลังครับ โอเคครับมาต่อครับนี่ครับ หลังจาก remap แล้วนะครับ ดูรอบครับ แก๊สครับ นะครับ การตอบสนองนะครับ รอบฟาดๆนะครับ ไม่มีแกว่งครับเมื่อกี้จะดับอย่างเดียวครับ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างก่อนและหลัง remap นะครับ ก็ โทรมาปรึกษาได้ครับ 0895265299 ครับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก๊สครับสวัสดีครับ